สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องแฟนช่องของทวีคนเดิมสู้ขู่ทุกคนมื้อนี้ติดตามโค้งสุดท้ายของอาจารย์แดงเด้อพี่น้องเด้อผมก็มาค่ำๆมืดๆพี่น้องนะครับขอโทษขออภัยพี่น้อง FC แฟนช่องสู่ขู่ทุกคนมายามใดก็มามืดมาค่ำมารีบมาเฝ้ามาเฝ้าอาจารย์ตลอดพี่น้องนะครับผมก็ฟ้าวมื้อนี้ฟ้าวอยู่เด้อพี่น้องฝนตกห่ำ นะครับแต่ว่าก็มาตะเวนอยู่เพราะว่าจะไปติดตามน้ำอาจารย์นั่นอาจารย์นี่โง่มาทางนี้ก็ค่ำตลอดพี่น้องนะครับโค้งสุดท้ายของอาจารย์แดงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับขอโทษขออภัยพี่น้องขอโทษขออภัยอาจารย์แดงหลายๆมาย่ำใดก็ค่ำย่ำนั่น นะครับเอา นะครับบรรยากาศช่วงเวลา 17 นาฬิกาพี่น้องอยู่ทางบ้านอาจารย์แดงพี่น้องนะครับแต่เว้นที่รับผู้แล้วนะครับรีบทำคลิปมันจบแอดก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับกลับอำเภอชุมแพพี่น้องค่ำคืนนี้ก็จะประมาณฮอด4 ทุ่มพุ่นละพี่น้องฮอดบ้านเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ท่านฝนฟ้าบ่ตกก็จะฮอด4 ทุ่มเอาฝนตกก็จะฮอดเที่ยงคืนพุ่นละพี่น้องนะครับคอยไปคอยมานะครับอันตรายหลายนะครับมือนั่นกลับไปบ้านเกิดอุบัติเหตุรถเขาส้นกันพี่น้องรถปิกอัพส้นมอไซค์เหยียบตายค่าถนนเลยพี่น้องนะครับแอดก็เห็นแล้วแอดระวังระวังย่านพี่น้องนะครับ เอามื้อนี้นะครับถือโอกาสลงคลิปของอาจารย์แดงโค้งสุดท้าย ฟันให้พี่ให้น้องเพิ่นที่ฟันตัวใดเพิ่นที่เน้นตัวใดโค้งสุดท้ายของอาจารย์แดงเด้อพี่น้องเด้อลงให้เป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเพราะว่าวันที่15วันที่16ผมอาจจะบ่ได้มานะครับอาจจะติดตามทางบ้านหลวงปู่พร กับหลวงปู่วัดบ้านน้อยกับน้องตุ่มตามอยู่ทางอำเภอชุมแพหลายสำนักคือกันพี่น้องว่าท่านติดตามโค้งสุดท้ายเพิ่นนะครับให้กำลังแรงใจพี่น้องเข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากพี่น้องกดติดตามให้นำผู้ละไลละแค่ได้พี่น้องเด้อนะครับผู้ละไลละแค่เพื่อ เป็นการให้กำลังแรงใจกับทางช่องทวีคนเดิมลูกหลานของพี่ของน้องทางอำเภอชุมแพพี่น้อง นะครับ พี่น้องนะครับเข้าไปติดตามเบิงติดตามชมน้ำกันบัดนี้ว่าตัวเลขแนวทางของอาจารย์แดงเพิ่นสิมาตัวใดที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือหน้าเพิ่นได้พี่น้องเถียงหน้าเพิ่นได้นี่บริเวณบ้านได้พี่น้องเถียงนาพี่น้องเพิ่นรถอาจารย์แดงขั้นบางไงจอดเธอเลยอยู่3 คัน 4 คันขอเพิ่นขี่คันอยู่พี่น้อง พี่น้องนะครับฟังอาจารย์แดงนำกันโค้งสุดท้ายของเพิ่นได้พี่น้องเด้อครับสิมาตัวใดนะครับนั่งรออยู่พี่น้องอาจารย์แดงถ่าเฮาอยู่สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
กำลังกินน้ำไหมอาจารย์
ครับ
โอ้ผม
โอ้ลมแห้งแห้งพายุเข้าฝนตก
อาจารย์มาเอาของเสียไทยเลยเจ้
ครับโค้งสุดท้ายเลย
แวะมาจะใส่
แวะมาจากคนพิการกับพ่อบันเทิงกับ
โอ้ย
อาจารย์หลวงปู่คำสน หลวงปู่คำสนกับหลวงตาเนี้ย
โอ้
หลวงตาเนี้ยกับหลวงตาเมีย
ว่าตัวมาจะไกลแล้วท่านสารคามท่าน
สอง ครับไกลอยู่สารคามหมดแล้วฝนตกห้ามเปียกเบิด
โอ้ ยสารคาม
ครับ
ไปทางป่ายันวันสิว่ามาง่ายก็เลย แต่ทางนี้นี่เห็นอาจารย์สมบังมากเลย
โทรบอกอาจารย์สมหวังแล้ว
เนี่ยโอ้ย
อาจารย์สมหวังโทรหาแต่เมื่อเช้านี่
เดี๋ยวพ่อแม่แม่
ก็เลยนัดเล่าหาโมงแรงเล่านัดหาโมงแรงก็เลยฝ่าว่า
เอาจากหน้าที่คงเสียดายเฮาอาจารย์
เอาจาก 10 นาทีก็พอ
ที่นี่ เนาะมันคำมันมืดฮะฝนตกฟ้าฝนมันดิ้น
มันค่ำมันมืดแล้วนะครับ
เอาโค้งสุดท้ายบักเน้นๆเลยเนาะ
เขาเอาเน้นๆเลยอาจารย์
เอาใส่เลยเฮางวดนี้ ไอ้
บ่ขายหน้าคืออาจารย์
<coughs> ที่ บ่ต้องขายบ่ต้องขายหยัง
สมชายตัว บ่ขายเมียขายลูกตัว
บ่ต้องซื้อหลายดอก
แต่ยายกิตธิดาให้แล้วขายตัวเตี้ย
ว่าไปซื้อนะ เอาว่าสมควรเฮานี่ละ
ครับ
งบหน่อยซื้อหน่อยงบหลายซื้อหลาย
ครับ
ลักษณะ
โอ้
เลขนี้โอ้ย
เอาใส่แว่นตาเนี่ยบ่รอ
บ่เห็นหง บ่แม่นแล้วมันบ่เห็นหงผมใส่จังซี่มันเห็นหงนี่ป่ะ
เห็นหงตัวเห็นฮอดหงไปเถ่ากิ้งปิ้งพุ่นแล้ว
มันเป็นซั่นดิ ว้ายเห็นคักปานนี้เนี่ย
คักแล้วเนาะแว่นตาเนาะ
โอ้ย
ท่านพูนสิใส่เด้อ
เนี่ย
ผู้ใดคนก็ซื้อมาใส่ตัวอยากเห็นเนาะ
โอ้ยลืมเขียนนั่น
พี่น้องแอดบ่มีกระดาษเด้อแอดกระดาษพี่น้องกระดาษ
ลืมเขียนไหม
A4 เบิดมื้อนี้ก็ได้รบกวนอาจารย์แดงเขียนตัวหนังสือเพิ่นให้เราไปลอกเอาอยู่บ้านพี่น้อง
ไปลอกเอาเบิ่งอยู่บ้านเอามัน
นะครับไปลอกเอา ครับ A4 เบิด
หลาย มันกิน
แนวโค้งสุดท้ายนะครับมื้อนี้กะ พี่น้องรอเบิ่งรอชมน้ำกันว่า
สีแดงฮะ
ตัวเลขของอาจารย์แดงโค้งสุดท้ายสิมาตัวใด นะครับให้อาจารย์แดงวงกลมให้พร้อม นะครับแล้วก็เว้าสู่พี่น้องฟังพี่น้องมักพี่น้องคอยจัดไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้พี่น้องบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้องเด้อ นะครับเอาอาจารย์แดงเบ้ามาบาทเนี่ยตัวใดแน่เลขโค้งสุดท้ายเฮา
เอา FC เฮามันสิเป็นได้ฝันก่อนฝันดีดอก
ดีบ่
ดีว่า เอา เน้นๆอาจารย์ที่นี่อันจังอันนะ
ครับผม
เขียนอันเดี๋ยวบอก
อาจารย์แดงว่าอ่านมาโลด
เอาเน้นๆงวดนี่
ครับ
แต่ว่าสูตรแรกสูตรสองเบิ้งให้เบิ้งนะเอาให้มักจะได้ใส่แต่นั่นนะ
ครับ
FC เฮา
ครับ
มันก็บ่แน่นอนคือเฮาว่านะพวกรักผู้ใหญ่คนเบิ้งเฮาคือเฮานะ
สุด ครับอย่าเบิ่งอยู่เพิ่นเดี๋ยวตุนซาดช่องเฮาอยู่
<laughs> อาจารย์ทวีเพิ่นว่า แม่น
เพิ่นเดี๋ยวตุนอาจารย์แดงในจนสู้มองนั่นละใจถือเบิดทุกคนนั่นละ
ถือตลอดไปเพิ่นวางสินจ้า
ครับผมสาธุ
ผู้อยู่กรุงเทพผู้อยู่ดันบูนี่เพิ่น มากับอาจารย์ทวีเรียนงองอเที่ยวไปเที่ยวมาให้
ครับ ครับ
FC
ครับ
โอ้งวดนี้ถือ หลายอยู่ดิ
ว่าเนี่ย
แม่นฝันเกี่ยวดีอยู่ FC อยู่
โอ้
อาจารย์เลยสิถือสิถือ
ให้เพิ่นถือแน่ FC ทางเมืองนอกสิได้โอนเงินมาให้
แม่นอยู่
ทางห้องอ้อยอ้อยอยู่
อาจารย์อื่นก็สิถือคือกันเทิงล่างเทิงบนน่ะสิถือเครื่องงวดว่าหันน่ะ
สาธุถือเบิดทุกคนนั่นล่ะ
บางช่วง เพราะเลขมันเข้ากันดีไหม
ให้ถือเบิดทุกสำนักเด้
หางคนหนึ่งเป็นบนหางคนหนึ่งสิเป็นล่างสิล่ะบางช่วง
อสาธุเทวดา ครับครับครับ
แต่ว่าอาจารย์นี่ว่าจะใส่เทิงล่างเทิงบนนี่งวดนี่
งวดเนี่ย
เอา <laughs> นี่
บ่ให้ฟิวดิเตะ
ไม่ฟิวเลย
ปะโธ่เขาจะได้หลายแท้
แต่ว่าเต็มสูตรเลยดิ
ครับโอ้ขอกินน้ำหน่อยเด้อ
ใส่เข้าไปนี่ ได้กินนี่ล่ะว่าแต่มันถือ
เอาพี่น้องนะครับสุกๆมันเข่าที่ท้องเรียกกันห้าบาทเนี่ยมาตัวใดบาทเนี่ยเลข
ไป จัดไว้แล้วนะมา ซื้อแต่เดี๋ยวนี้ไปแล้วมันสิอันกัน
ครับ
เลขนี่เอ้ยว่าแต่ของผู้ใดออกมานี่เขาคนซื้อไปลอตเตอรี่บ่มีเลยเดี๋ยวนี้
ครับ
เอาไปซื้อแต่มือนี้เป็นที่อะไรอาจารย์
ที่13แล้ว
13 14 15 16มีเวลาอยู่
ที่ 15 มันเหลือ 2 มื้อนึง
เนาะมีเวลาอยู่ไปซื้อมืออื่น
ครับ2 มื้อ ครับ
เริ่มซื้อเลย
ครับ
บ่ได้จะไปซื้อไว้ฉลากกินแบ่งเฮา
ครับ
เอา
มาบัดเนี่ย
ได้เวลาใส่
ให้เวลาแล้ว
เอาหนึ่ง 20
งวดวันที่16 ตุลาเนาะ
วันที่16 ตุลาอาจารย์ที่อ่านให้ก็ได้เดี๋ยวจะบอก
ข้างบนเป็นอะไรแน่ข้างบนป่ะนะ
บน120
120
20
20
01
01ห่วยมาเลยก็ที่ต่ำเถอะ
จากแล้วมันของมันตามสูตรมันเนี่ย
01จะออกอีกตี
12
12
เอาจำนี้นะ
เอามีเท่านี้ตีบนน่ะ
แต่ว่า เอาบนเอาจำนี้แหละเพราะว่ามันมาในหันบนอ่ะ
ห่วย มันก็หน่อยเพราะจอเขาแจ๊ะเถอะ
น้อยมันคัดมาเลย
อ๋อ
เอาตัวมันที่เคยออกอยู่ละ
สูตรแรกกับคลิปแรกคลิปสองนั่น
เอานะ
คือเอาชุดเต็มเพิ่นบัดนี้คลิปนี้คือ
มันคัด
คัดเรียบร้อยแล้ว
คัดเข้าตัวมันสิออกมามันเคยออกมูนี่นะเอาบักนี้นี่
เหลือสองตัวนี้เน้นตัวนี้
เดี๋ยวสองตัวนี้นี่เอาใส่เลย
ปาดโต พี่น้องนะครับ
วงกลมกันตัวเดียวสองตัวกันเฮาเฮ็ดตัวเดียวหลาย กันห้ามันเพลินทีเดียว คือ
มันจะเสียใจเนาะ
เสียใจเด้อเสียงอีซี่มันว่ากันบ่ผู้ใดก็ว่าบ่มัก อันนี้ยัง12ก็บ่มัก66ก็บ่มักทีละมันเพลินมั่งทีดิ
งวดนี้เรามันจะออก01อ่ะ
แม่นขันบ่
ต
สุดหันึ่ง
ว มันบ่งามมันนี่แหล้ว
ตัวบ่งามอยู่นะมันสิเพลินบางอย่างนะแต่ว่าสิวงกลมให้อยู่ละเอาบนแล้วแม่นบ่
ครับ ครับเอา บนแล้วมาล่างบัดน่ะ
เบิ ดแล้วบนเอาล่างมัน
ครับ
37
37
47
47
48
48
67
68
นี่ 67ตัว
67 67
14บ่มักหรอวะ
67 มันก็บ่แน่เด้เด็กพี่น้อง
เพิ่นออก บ่เนี่ย อยากแล้วมันก็บ่เนี่ย
ส่วนมากมันออกตัวพี่น้องเด้
นำตัวเก่าห้องจ้า
น้ำตัวเก่า
ห้ามมันเข้ามามันมี 6ห้ามมา6
ครับ โอ้ข้างล่างไม่จากตัวอาจารย์
ข้างล่างเอา4ตัวแต่ว่า
4ตัว
วงกลม2ตัวบอกนี่เลย
วงกลม 2ตัวเอาพี่น้องคัดเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าให้อาจารย์ที่นี่ว่ากลับน้ำล่างบนน้ำบ่เป็นเอาแต่ล่างที่บ่นี่
ซื้อ ล่างซื้อบนเด้อพี่น้องเด้อ
แม่
นะครับบ่แม่นว่าสิซื้อแต่บนเด้อพี่น้อง
นห้าออกมา
กลับล่างกับบนเลขเพิ่น ข้างบนมี2ตัวข้างล่างมี4ตัวพี่น้องแต่วงกลมให้พ่ออาจารย์
วงกลมให้แล้วนะ
เน้นๆเลย
ร่องที่เน้นๆเลยนี่
คือโค้งสุดท้ายแล้ว
เอาโค้งสุดท้ายเลยหมดเวลาแล้ว
มีหน้าขายหน้าเลย <laughs> มีเมียขายเมียเลยพี่น้องเอาเว้าหยอกได้พี่น้องเด้อ
เอาคักบ่คักก็ได้รัก
เอาเว้าหยอกซื้อได้พี่น้องนะครับเว้ามวนกันไป
เพิ่นก็ เบิ่งเฮาคือเก่าหรอ
นะครับ ผู้มักก็ต้องซื้อผู้บ่มักก็บ่ต้องซื้อ
แมน แมน
นะผู้มักก็รีบไปจับจองซื้อสลากกินแบ่งมื้ออื่นเช้ามีเวลามื้ออื่นกับมื้อเฮือเด้อพี่น้องเด้อ
เอามือเศร้ากับมือพ่อ
เลขอาจารย์แดงปล่อยแล้วโค้งสุดท้ายเน้นๆพี่น้องนะครับ เอามาดูเบิ่งดูอาจารย์แดง
เอาให้อาจารย์ที่นี่เบิ้ง
บัดนี้มาเบิ่งดูบัดน่ะ
อ่านให้ซี่เบิ้งกระดาษบ่มี
อาจารย์แดงโค้ง วงกลมตัวใดแน่บัดน่ะ
โอ้ยเอาปากกาสีแดงนะ
สีแดงโอ้เอาวงกลมอีกรอบนึงพี่น้อง
เอาตัวคนบ่มักนี่ห้ามมา ครับเอาตัวนี้ละ
ครับผม
นี่
นี่คือเลขของอาจารย์แดงได้พี่น้องเด้อ
อันนี้เบิ้งเอาด้วย เอาสองตัวนี้เน้น
ครับ
ล่าง กันนี่ละ
ครับ
นี่
อันนี้เตี้ย
แต่ว่ามักตัวนี้แห้งๆนี่กับตัวนี้แห้งๆเนี่ย
เตี้ย
แม่น
แม่บัดนี้มาด้วยครับงวดประจำวันที่16
สวดมันนี่เขามาเต็มที่เลยเนี่ย
ตุลาคม 2566 นะครับ คือเลขของอาจารย์แดงพี่น้องนะครับ ฟันโค้งสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อาจารย์แดงสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ บนล่างนะครับ ให้ซื้อบนซื้อล่างล่ะพี่น้องนะครับ สรุปมาเป็นที่เรียบร้อย เลขของอาจารย์แดงที่พี่น้องติดตามรอคอยมาหลายมื้อหลายวันพี่น้อง รอโค้งสุดท้ายของเพิ่นนะครับ เพิ่นให้เน้นๆนะครับ ก็คือนะครับ 120 120 แล้วก็ 0110 0220 แล้วก็ 1221 นะครับ นี่คือเลขข้างบนเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าซื้อข้างบนข้างล่างนำกันล่ะพี่น้องนะครับ เพิ่นให้เน้นที่ 0110 และ 2002 นี่คือข้างบนของเพิ่นพี่น้อง สำหรับข้างล่างนั่นนะครับ เน้นที่ 3773 นะครับ 4774 4884 7667 พี่น้อง เน้นที่ 48 แล้วก็ 37 เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือเลขของอาจารย์แดงนะครับ โค้งสุดท้ายของเพิ่นพี่น้องนะครับ พี่น้องมัก พี่น้องก็คอยไปจับจองซื้อสลากกินแบ่งกันเลยพี่น้องเด้อ บ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โค้งสุดท้าย ฟันเน้นๆ แข็งๆ เลขอาจารย์แดงมาแล้ว จัดให้พี่ให้น้องสู่คู่สู่คนแฟนช่องได้มาเบิ่งมาชมนำกันนะครับ ให้อาจารย์แดงบอกกับพี่น้องเอฟซี อวยพรเพิ่นจะเข้าเนี่ยอาจารย์
เอาเอฟซีเมืองนอกเมืองนา
ครับ
เอฟซีเฮาผู้เพิ่นผู้บ่ถืกงวดว่างหัน
ครับ
แต่ว่าเอฟซีผู้หนึ่งซื้อบาทว่าเราซื้อเลขมา
ครับ
67 ตัวซื้อนำอาจารย์แดงเบิด บัตรตัว 66 บ่ซื้อมา
ครับ
กลับให้เบิดเทิงกลับเทิงล่างเทิงเมืองอันนำคอมเมนต์เพิ่นว่า
ครับ
ผู้หนึ่งก็ว่าซื้อ ผู้หนึ่งก็ถืก ผู้หนึ่งบ่ถืก ผู้หนึ่ง
ครับ
เบิ่งซื่อๆมา
เบิ่งซื่อๆบ่
เอางวดนี้เบิ่งซื่อๆก็ได้กันบ่มีงบ
คันบ่มีงบบ่
แม่น
เบิ่งหมู่ไทโยกันบ่
หมู่ไทโยไว้ก่อนก็ได้
เจ้าของไทโยนำก้นหมู่ติ
เอานำก้นหมู่ก็ได้
เอาพี่น้อง ฟ้าวไปหามาซื้อเด้อ ผู้ใดมักก็ต้องซื้อ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องซื้อพี่น้องนะครับ เอา ขอบบุญขอบ
วันที่ 16 ให้โชคๆกันหมานเอฟซีเฮา
ครับ
ผู้ใดเบิ่งคลิป
เบิ่งมันจบก่อนโชคเนาะ
แม่น ต้องเบิ่งให้มันจบ
ครับ
อธิบายคลิปแรกก็บอกแล้ว มักจะได้ก็ใส่เท่านั้น
ครับ
คลิปสองก็ลงแล้ว โค้งสุดท้ายก็นี่ล่ะ อาจารย์ทวีว่าสิมาวันที่ 15 นี่
ครับ
เพิ่งมาแต่สารคามสิ
มันสิยากพี่น้อง วันที่ 15 มันสิยาก มันจ่อพร้อม เพราะว่า
มันสิจ่อ
มื้ออื่นนี่สิเดินทางติดตามทางบ้านนะครับ โค้งสุดท้ายจังหลายอาจารย์พี่น้อง
เพิ่นสิไป
ทางชุมแพนะครับ ซึ่งสิสรุปหวย เอาพี่น้องนะครับ อาจารย์แดงเพิ่นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อวยพรให้พี่น้องเป็นที่เรียบร้อย ผมทวีคนเดิมนะครับ ขอบบุญขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญใจดี สู่คู่สู่คนทางเมืองนอกเมืองนา ทางกรุงเทพฯ กรุงไทย ทางประเทศไทย สู่หม่องสู่บ่อน ขอบพระคุณอาจารย์แดงหลายๆ ที่ให้แนวทางทางช่องยูทูบทวีคนเดิมมาถ่ายทำ ขอบพระคุณ นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ทางกรุงเทพฯ นะ ขอพี่น้องร่างกายแข็งแรง มีแต่ความสุขความเจริญ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ งวดประจำวันที่ 16 พี่น้องนะครับ
16 ตุลา
16 ตุลาคม 2000
อันนี้บอกซี่นี่ ซี่ตัวกลับไปกลับมานี่ตัวนี้
ครับ
บอกซี่นะ
ครับ
มันซี่ตรงๆ เลยบ่ได้เด้
ครับ เอา 16 ตุลา ขอให้พี่น้องเฮงปังๆ อยู่ดีมีแฮง กระเป๋าตุงๆ ให้ร้อง ไชโยกันรวยกันยกช่องได้พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
อาจารย์ เอา เอฟซีเฮา โชคๆ หมานๆ งวดนี้ละ
ครับ
ใส่เข้าไปฝันดีครับอีนี้
ฝันดีครับอาจารย์
ฝันดี เอา รอบสอง
ครับผม ครับ สวัสดีครับ